เช็คเรตติ้งแม่เบี้ยได้ไปเท่าไหร่ในคืนเมียน้อยบุกเคลียร์เมียหลวง เนื้อหาเข้มข้นทุก EP เรตติ้งเองก็ยังไม่เบาลงความแรงสำหรับแม่เบี้ยโดยช่อง 7 HD สำหรับ EP ของค่ำคืนเมื่อวันจันทร์ที่ 13 กันยายน 2564 นั้น ไฮไลท์อยู่ที่ฉากเด็ดเมียน้อยอย่างเมขลาบุกไปเคลียร์ปัญหาหัวใจและคดีทางธุรกิจกับไม้แก้วเมียหลวง รวมไปถึงฉากเพื่อนตัดเพื่อนระหว่างบุษบากับเมขลา ส่งผลให้เรตติ้งยังพุ่งแรงได้ไปถึง 5.2 ครองอันดับหนึ่งเรตติ้งละครหลังข่าวและรายการทีวีประจำวันที่ 13 กันยายน 2564 ไปแบบไร้คู่แข่ง